ขับรถชนคนตายประกันจ่ายอย่างไร ประกันจะมีด้วยกัน 2 ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือประกันภาคบังคับหรือว่าพรบนะคะ หากมีการพิสูจน์ถูกผิดเรียบร้อยแล้วว่าเราเป็นฝ่ายผิดนะคะ พรบจะจ่ายให้กับคู่กรณี 500,000 บาทค่ะ และเมื่อพรบจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นประกันภาคสมัครใจที่เราทำไว้ค่ะ ไม่ว่าเราจะทำชั้น 1 2บวก3บวก หรือแม้แต่ชั้น 3 ธรรมดานะคะ ประกันภาคสมัครใจจะจ่ายต่อจากพรบค่ะ โดยตามกฎหมายจะให้จ่ายขั้นต่ำ ไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทนะคะ หรือตามหน้าตารางกรมธรรม์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราทำประกันชั้น 1 ไว้ แล้วหน้าตารางกรมธรรม์ระบุไว้นะคะ 500,000 บาท ก็จะต้องจ่าย 500,000 โดยไม่ต้องต่อรองนะคะ เท่ากับว่าพรบจ่ายให้กับคู่กรณี 500,000 ประกันภาคสมัครใจ 500,000 รวมเป็น 1 ล้านบาทค่ะ แต่ถ้าหากเราทำประกันชั้น 1 ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเบี้ยหลักหมื่นใช่ไหมคะ เราก็มีทางเลือกให้นะคะ เป็นประกันชั้น 2 บวก เบี้ยประกันเพียงแค่ 5,500 บาทนะคะ เก๋งกระบะราคาเดียว คุ้มครองคู่กรณีเสียชีวิตเนี่ย 500,000 นะคะ แต่ถ้าไม่ไหวอีกนะคะ 2 บวกก็ไม่ไหว แนะนำชั้น 3 บวกนะคะ เบี้ยประกันเพียงแค่ 4,800 บาทนะคะ ซึ่งจะคุ้มครองกรณีเสียชีวิต 500,000 บาทเช่นกันค่ะ แต่ถ้า 2 บวกไม่ไหว 3 บวกก็ไม่ไหวอีก แนะนำเป็นชั้น 3 ธรรมดานะคะ รถเก๋งเบี้ยเพียงแค่ 2,600 บาท รถกระบะ 3,600 บาทนะคะ ซึ่งจะคุ้มครองคู่กรณี หากเสียชีวิตเนี่ย 500,000 บาทเช่นกันนะคะ เชื่อครูพิมพ์นะคะทำประกันภาคสมัครใจเอาไว้ด้วย เกิดเหตุขึ้นมาเราจะได้มีตัวช่วย 2 ตัวนะคะ อย่างแรกคือพรบและประกันภาคสมัครใจ และเราสามารถจบได้โดยไม่ต้องขึ้นศาลนะคะ จบได้ที่ชั้นพนักงานสอบสวนเลยค่ะ หากคู่กรณียอม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ